วันนี้นักข่าวพลเมืองลูกหลานคนเมืองโพงจังหวัดน่านค่ะได้ร่วมสื่อสารความงดงามของพระบรมธาตุแช่แห้งที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองชาวน่านมากว่า 600 ปีแล้วนะคะ ซึ่งทุกปีเองก็จะมีคนที่เกิดปีเถาะหรือว่าปีกระต่าย มานมัสการพระบรมธาตุแห่งนี้ค่ะ ตามความเชื่อแบบล้านนาจะเชื่อว่าการชูธาตุจะทำให้ชีวิตของพวกเขามีความสุขนะคะ เราจะไปติดตามบรรยากาศการทำบุญในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากับนักข่าวพลเมืองค่ะ
พระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงจังหวัดน่าน พระธาตุประจำปีนักษัตริย์ปีเถาะ สร้างขึ้นปีพุทธศักราช 1896 พระธาตุที่หนึ่งครั้งในชีวิตที่ควรมาสักการะ
ครั้งแรกเพื่อเหมือนมาไหว้พระธาตุประจำปีเกิด
สักการะ พระธาตุแช่แห้งที่ว่าเรา เกิดว่า อะไรชะตาไม่ดีก็จะได้ดีขึ้น
ในตลอดทั้งปีก็จะมีพี่น้องมากมายมาสักการะพระธาตุแช่แห้ง ทั้งผู้ที่เกิดในปีกระต่ายและปีอื่นๆครับ
นี่ก็เป็นวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงจังหวัดน่านนะเจ้า เป็นสำหรับคนเกิดปีกระต่าย นะจ๊ะนักษัตรปีกระต่ายเจ้า ปริมาณนักท่องเที่ยวก็ ระหว่างช่วงตีฤดูกาลกับช่วงนี้นะเจ้า ก็บ่แตกต่างกันเท่าใดเจ้าเพราะว่าเป็นวัดประจำปีเกิด เปิ้นมานมัสการองค์พระธาตุเจ้าไผก็ได้เจ้าบ่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับคนเกิดปีเถาะเจ้าก็มีกิจกรรมร่วมทำบุญเนาะเจ้าเนาะ ร่วมทำบุญเกี่ยวกับสืบชะตาหรือสะเดาะเคราะห์อะไรเจ้าเพื่อเป็นสิริมงคลแก่กับตัวเฮาเนาะค่ะแต่สำหรับคนที่เกิดปีเถาะนี่เฮามีกิจกรรม เจิญร่วมเป็นสมาชิกคนเกิดปีเถาะคือร่วมสมัครสมาชิก ฟรีนะคะหรือแล้วแต่ผู้ที่จะร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธานะเจ้า คนที่ร่วมสมัครคนเกิดปีเถาะนี่เขาจะได้เอาจื่อเปิ่นเข้าร่วมสวดมนต์ทุกๆงานที่เขา สวดอะเจ้า
วัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงมีอายุมากกว่า 600 ปีตามพงศาวดารของเมืองน่านกล่าวว่าพญาการเมืองโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ได้มาจากเมืองสุโขทัยครับ
ก็ตาม ประวัติแต่ก็คือ พระเจ้าการเมืองเนาะที่ว่าผู้เป็นกษัตริย์ปกครองนครน่านเพิ่นก็หันว่าดอยภูเพียงแจแห้ง เหมาะสำหรับที่จะสักการะ ในการที่จะนำเอามาบรรจุ ไว้บนดอยพระธาตุแจแห้งนี้ ซึ่งแต่ละนี่พระธาตุแจแห้งนี่ชื่อแต่คือพระบรมธาตุภูเพียงแจแห้งสำหรับคนที่เกิดปีเถาะ เพิ่นก็มีความเชื่อเนาะว่าความสบายใจของคนเกิดปีเถาะเพราะว่าคนเกิดปีเถาะนี่ส่วนใหญ่เนี่ยเพิ่นจะมาสักการะบูชา มาขอพร เพื่อมีชีวิตเจริญก้าวหน้าที่ดีในวันข้างหน้าต่อไป
วัดพระธาตุแช่แห้ง พระอารามหลวง ปูชนียสถานที่สำคัญของเมืองน่าน ที่เชิญชวนพี่น้องได้มาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตสืบไป นักข่าวพลเมือง ทีมลูกหลานคนเมืองพง รายงาน
ทุกปีคนเมืองน่านจะร่วมกันจัดงานนมัสการพระบรมธาตุแช่แห้งขึ้นค่ะ ในช่วงวันขึ้น 11 ค่ำถึง 15 ค่ำเดือน 6 ซึ่งถือว่าเป็นปฏิทินการท่องเที่ยวที่สำคัญของชาวน่านค่ะ